กราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมอยู่ผมนะเกมใหม่ล่าสุดค่าย X7 เกมปรับภาษาไทยได้ด้วยนะแจกคูปองเติมเงิน 10,000 แล้วก็โค้ดแจกนะครับผม ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องท็อปอัพคุณดูเกมถ้าเลือกเติมว่าเป็นเกม store ไทยใหญ่มีมาทุกเกมไม่ว่าจะเป็นพุทธเว็บเซตโลคาบาพับจีฟรีไฟเอาบีมชั่นทุกวันของใครซื้อเกมชินแพ็กนะเกมบีดโลเซนนะ บีดเปิดแล้วใครยังไม่ได้โทชิโร่ก็เติมเหมือนเราได้นะปรึกษาแอดมินเลยจะเติมแพ็คไหนนะปรึกษาแอดมินได้เลยครับไปเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้ฝากไปด้วยสำหรับSeven Knights Rebirth นะแต่ตู้ใหม่ก็จะมาเรื่อยๆนะครับผมก็ใครเติมรายเดือนไปเติมพาร์ทยิ่งเติมยิ่งถูกต้องโอเวอร์ท็อปอัพลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะปลอดภัย 100% ไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม ไปลุยต่อนะฮะ นี่ตัวละครมันเท่นะดูดิ จะเป็นแนวแบบจีนไอดอลจัดทีมต่อสู้นะ นี่แล้วก็ มีสองคนนะ ภาพ artwork ลายเส้นสวยงามนะ แต่บรรยากาศฉากด้านหลังนี่แข็งๆหน่อยนะ อันนี้เหมือนกับหงอคงเลยนะขี่เมฆสีทอง ฟาดปั๊บนะมีลิงด้วยนะ skip ข้ามไปเลยนะง่ายๆ ปรับภาษาไทยตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้กดมา translation เลือกคำว่า patch แล้วก็เลือกเลื่อนลงมาไทยนะแล้วก็ กดปุ๊บมันก็จะรีไปรอบหนึ่งนะครับก็จะเป็นภาษาไทย ประมาณ 80% นะ อันนี้องค์หญิงพัดเหล็กหรือเปล่าวะ นี่มาแล้วหนึ่งตัวนะครับผมนี่ เหมือนไหมองค์หญิงพัดเหล็กเนี่ย มีส่วนคล้ายนะครับ แนวเทพนิยายเซียน หลายคนชอบนะแนวนี้เนี่ยมันเล่นแล้วมัน อินกับหนังจีนที่เราดูอะไรเงี้ย <laughs> เนี่ยรับกล่องไปครับผม ยืนยันไป นี่ครับให้อัพตัวนี้ตัวแจกนะครับสวยไหม ผมว่าองค์หญิงพัดเหล็กอ่ะ จินตนาการเอานะครับ เอาให้สุด ตามที่ NPC แนะนำเลยก็ออกไปนะ ตัวนี้น่าจะโบกสะบัดพัดเสียเกียร์หลุดได้เลยนะครับผม3v3 เจอแล้ว ตูมเลยหายเกลี้ยงเลย นี่ใช้ไปก่อน ช่วงแรกนะฮะ จะบอกแจกตัวนี้มานะ นี่ น่าจะชัวร์นะแจกตัวนี้มานะครับผม องค์หญิงคันช่องเนี่ย ส่องกระชากใจ นะ แล้วมันเป็นสายเดียวกันด้วยนะเนี่ย เนี่ย สายเขียวบน เหมือนกันเลย โอ้องค์หญิงคันช่องยังไม่ได้ส่องใครเลย โอเค ถือว่างานดีนะครับ ใครหาเกมใหม่เล่นก็ไม่ควรพลาด ค่าย X7 เกมก็ไม่ยากครับ ใช้ Gmail เข้าได้แล้วเดี๋ยวนี้สบายๆนะ ใส่อาวุธ อุปกรณ์ให้เรียบร้อย การต่อสู้ที่สำคัญรอเจ้าอยู่ เต๋าเก๋อ พัดลมกล้วย โอ้โห ดูชื่อภาษาไทย <laughs> พัดลมกล้วยเนี่ย อันนี้เท่าไหร่ อันนี้ศัตรูมาน้อยนะครับ นี่มีเทศกาลด้วยนะครับ แต่เราไม่ไปเพราะเราไม่เติม มันแจกคูปองเติม นี่ นี่ 10,000เนี่ยรับนะ นี่ครับคูปองเติมเงิน 10,000เด้งให้รับอย่างนี้เลยนะ แต่เนี้ยเราก็รอแพ็คเด้งต่างๆเนี่ยผมไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ อันไหนเด้งมาจัดให้หมดนะแพ็คเติมเงิน 10,000โอ้โห ให้เลือกเหรอ อ๋อ มันต้องไปใช้ อ๋อ วันถัดไปถึงจะได้นะครับ รัวแพ็คเด้งให้หมดนะท่าน ตอนนี้เราทำ quest อันนี้ให้หมดก่อน มันบอกให้จบ 1-12 ใช่ไหม ไปจบให้ได้ครับจนจะมีแพ็คเด้ง อันนี้เราก็เติมตามอัธยาศัยเลยนะนี้ คูปองไว้เติมแพ็คเด้ง ถ้า Battle Pass เลยแต่บางทีคูปองก็จำกัดไม่ให้เติมอันนู้นอันนี้นะ มันจะจำกัดบางที ว่าให้เติมอะไรแค่ไหนยังไงนะ เดี๋ยวให้จบ 1-8 ก่อน ลายเส้นสวยงามนะฮะ เฮ้ย <laughs> ต้องอัพเพิ่มนะ เนาะ ยังไงก็น่าจะผ่านอยู่แล้วแหละ ตัวก็กระป๊อกกระแป๊กดีนะฮะ อุ้ยตัวนี้แบกได้จริงนะ ตอนนี้ จบแล้ว ยัง โถยต้อง1.12เดี๋ยว ผมว่าไปอัพก่อนดีกว่า กลับเมืองหลักก็ไม่ได้ ต้องให้ต่อสู้ต่ออีก โอ้โห ตายแล้วนะ ไม่ได้นะครับ ต้องไปต่อ จนกว่าเมืองมันจะเปิดเนี่ยเราถึงจะ ไปดูว่าเรา จะเติมอะไรได้บ้างนะ กดคูปองเติมได้เลยนะ โอ้โห เรียบร้อย เป็นการสอนนะครับผม มันก็เหมือนให้เราแพ้แหละนะแกล้งแพ้ แล้วก็ให้มาอัพนะฮะ เอา20ไปเลยนะ นี่อัพขั้นอัพอาวุธ อันนี้ก็ต้องอัพช่วยมันหน่อยนะ เอาแล้วหมดเกลี้ยงนะ ไม่งั้นมันยืนไม่ไหวไง ช่วยมันหน่อย องค์หญิงคันช่องโอ้ได้แค่นี้หมดแล้ว นี่ฮะ ใส่โค้ดตรงนี้ได้เลยไหม ใส่ได้เลยครับใส่โค้ดก่อนก็ได้ครับนี่ แล้วก็กดตรงนี้ออกมานะฮะ นี่ฮะโอ้โหนะหลายโค้ดมาก โอ้โห กดให้หมดนะฮะ VP88 นี่ครับโอ้โหแจกตัวนี้ด้วยตัวเทพเลย แจกเยอะมากครับผม ทรัพยากรนะ เนี่ยเพียบเลย ใส่ตามคลิปเลยครับผม โอ้แล้วไอ้พวกโค้ดที่ อันนี้เหรอวะ เนี่ย ที่มันไม่แจกแล้วอ่ะ ก๊อปปี้ได้ปะ เนี่ยดูดิโอ้โห เสียดายว่ะ ไม่เป็นไรครับ ได้แค่นี้ก็รู้แล้วนะ ตัวละครเยอะมากนะครับ ตัวสวยๆเพียบเลยอันนี้ใครวะเนี่ยโอ้โห เทพอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้โหนี่เท่จัดเลย ก็โอ้โหน่าเล่นมากนะครับ เดี๋ยวไอ้จบก่อน ไม่งั้นเราไปปราสาทข้างนอกไม่ได้นะนี่ตัวแจกมาแล้วโอ้โหได้มาแล้วนะครับ นี่มันแจกตัวเคียวอย่างนี้เลยนะ ใกล้แล้ว เนี่ยตัวละครทำสวยมากแต่ว่าต้องระดับสูงๆนะฮะ ใครหาเกมใหม่เล่นก็แวะมาดูช่องผมได้นะครับกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะ กดซับไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปเกมใหม่ๆนะ เอาละนะฮะ การสุดท้ายแล้วนะเจอท่านหลอดหรือเปล่า เอาเจอเคียวเดียวกัน แต่เคียวเราเลเวล1นะ เรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวไปดูปราสาท นี่ดำเนินการให้หมดเลยไอ้พวกแพ็คเด้งทั้งหลายแหล่นะฮะ มีตัวพิเศษนะครับ ซื้อก่อนก็ได้ค่อย ซื้อในร้านค้านะครับแล้วค่อยมาเปิดนะ เรามีคูปองตั้ง10,000นะ ใจเย็นๆกิจกรรมเพียบ นี่ อย่างเงี้ย ควรจะเติมนะฮะ ใช้คูปอง300กว่าใบแล้วเหลือเป็นเหลือบานเบอร์เลย แพ็คเด้งอะ อะไรที่มันเด้งอะเอาเลยนะฮะ อันนี้ยังไม่น่ามีอะไรนะอันนี้ อยากได้ก็ซื้อนะครับ ทำกิจกรรม นี่แล้วมันจะพาไปเมืองหลักแล้วนะ อันนี้ฟรีนะครับ ฟรีมาเลย อะไรจะขนาดนี้ เรามีอยู่30ใบก็จัดไป พยายามซื้อแพ็คเด้งเยอะๆนะครับผม จะได้ทรัพยากรไปด่านต่อเรื่อยๆนี่โอ้โห คันธนูโบราณเนี่ย เหมือนจะเท่นะ แต่ไม่รู้เก่งหรือเปล่านะ มีภาษาไทยแล้วก็แปลได้นะ โอ้นี่สวย โอ้โหตัวนี้งามเติบนะ อันนี้สวยจริงเลยตัวนี้ ตัวนี้อยากได้เพชรแล้วก็ ไปเติมแพ็คเพชรก็ได้นะครับนี่ เติมได้หมดแพ็คครั้งแรกนะฮะ นี่ สะสมชาร์จคูปองอะไรเอาให้หมดนะ เติมแล้วก็ได้แพ็คครั้งแรกไปด้วย จะเติมแพ็คไหนครับแพ็คเด้งดูกิจกรรมดีๆนะครับ แพ็คเด้งมันอยู่ตรงไหนจำกัดเวลาอยู่ตรงไหนร้านค้าอยู่ไหน หรือจะเอาแพ็คเพชรอย่างนี้เลยนะครับ ใช้คูปองไปเลยนะผมนะ นี่เติมคูปองนะ10,000ก็ล่อ 5,000 ไปเลย VP อ่ะ ได้ไหม อย่างนี้ไม่ได้นะถ้าได้มันจะคิดให้เลยนะ มันก็จะเติมอย่างนี้ได้อยู่นะอย่างนี้ได้อยู่นะ อย่างนี้ได้อยู่ พยายามเติมทรัพยากรนะผมมันจะบอกใช้สัก30ใบนะ อย่างนี้ได้ หาไล่เติมเอาครับผมอะไรที่ถูกๆดีๆครับผม ไหนเติมได้มันจะอย่างนี้เลยนะอันไหนเติมไม่ได้มันจะ เป็นแบบตะเกียนะฮะ มันจะเขียนบอกเลย ก็ลองมาเล่นดูแล้วกันเนี่ย ผมขอไปลองตัวละครก่อน ตัวละครใหม่เนี่ย คันช่องออกไป นี่ตัวใหม่นะครับ เจหมึก เฮ้ย อ้าว ไอตัวที่ผมเปิดได้มันไปไหนหมดอ่ะ โอ้อยู่นี่เองนะครับ ตกใจหมด ทอเทพเจ้าสายฟ้า โอ้โห เท่สุดๆนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเอามาเล่นกันนะเกมดีมากแจกโคตรเยอะนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม